พี่น้องพี่น้อง <laughs> จื้อว่าบ่นี่สิดีมสิ สวัสดีครับผมศักดิ์ช่องทีเชอร์เลยครับผมมื้อนี้ผมก็เตาไต EP ที่แล้วครับเนาะ วันนี้ก็ตามหาเห็ดปลวกครับผมเห็ดโคนครับผมแล้วผมมาขับมอเตอร์ไซค์มาตามถนนสิพี่น้องตามเห็ดมาตามถนนสิเลยมาพอเห็ดปลวกขึ้นข้างทางพี่น้อง <laughs> จังซี่แล้วพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ครับผมนี่ขึ้นแบบนี้นะครับผมโอ้ยนี่ จะเห็นบ่พี่น้องผู้เนี่ยผู้เนี่ยขึ้นตามถนนแล้วครับข้างถนนสิเลยนี่ นี่ครับผม <laughs> นี่พี่น้อง นี่ครับผมโอ้งามขนาดครับผมนี่ ดี โอ้ พี่น้องพี่น้อง <laughs> จื้อว่าบ่นี่สีดีมสีเด็ก มันขึ้นกลุ่มหนึ่งตามหลังมันจะขึ้นแบบนี้7กลุ่มเลยครับแบบนี้ตามหลัง เดี๋ยวผมเก็บกลุ่มนี้ก่อนครับผมอาจจะได้พออีกถ้าใกล้ๆนะมันอาจจะมีถึง7มันจะมี5ไม่ใช่มี3มี5มี7แล้วก็มี9กลุ่มตามหลังมันจะขึ้น7ขึ้นขีดครับผม โอ้ยงามขนาดครับผมพี่ มาพี่น้องเก็บครับพี่ยมเพื่อเสียเวลานะครับเนาะ ถ่ายคลิปสั้นก่อนจังหน่อยครับผมโอ้ยพี่น้องเออสะอ่อนคักเลยจักปุสิวาดยังไงดี จักสิห้องไห้แล้วสิเต้นพี่น้องเต้นบ่ <laughs> ปาดพี่น้อง ธรรมชาติดีนะพี่น้องนี่ ปาดพี่น้องงามเต็มเลยโอ้โห พี่เบิ่งคักๆก่อนพี่น้องเบิ่งคักๆก่อนยังเก็บ กองหนึ่งครับพี่น้องพ่อแกงเลยผม ใส่มีดแท่งมาครับผม บ้าพี่น้อง อู้เด็ดยากพี่น้องเอ้ย อ๋อพี่น้อง นี่ พี่น้องไหมออกมาแล้วครับผม นี่ อุ้ย ปลาคักขนาดครับผมอุ้ย อุ้ยนี่ ลึกขนาดโอ้ อุ้ย บ่ต้องแทงได้ไหม โอ้ขนาดครับผมครับผม พี่น้อง ดูดิ ครับผม มันเป็นอย่างไรเบิ่งหูมันนะ ปอดพี่น้องดูดิ โอ้โหลมเลยครับผม นี่ครับผม เป็นแถวๆแล้วครับผม โอ้ย โอ้พี่น้อง นี่ โอ้ คักขนาดครับผม ย่างมาพี่น้องย่างมากับพ่อเฮ็ด ขับรถหากับพ่อเฮ็ด โอ้ ปอดพี่น้อง ขับบ่บานบ่เห็นเด้นี่ <laughs> บ่บานบ่เห็นนะครับผมนี่ โอ้ยาวกันนะผมดูดิ เอาทิม โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม โอ้ย3 ดอกครับผม โอ้ ใหญ่ขนาดครับผมดอกนี้ เฮ้ยนี่ครับผม อ๋อพี่น้องดูดิ อ๋อขนาดครับผม นี่ครับผมมาแล้วครับผมลองไปหาอีกเผื่อมาเต็มกระตานะครับเนาะ อันนี้มีขึ้นกับกุ้มเดียวผมขึ้นข้างทางครับผม ยังไปหาอีกเผื่อมาได้เต็มกระตา ไปหาในบุเอาในป่าได้มองมาไปมั่วๆเนี่ยครับผมนี่บ่ได้บ่มีจุดหมายได้นี่ ไปย่างหาเอาดื้อๆดันๆนะกับปลาตำเขาเลยเด้แต่ว่าก็ได้มาอยู่ครับผมโอเคครับผมไปเบิ้งน้ำกันต่อ นี่ครับผม มองเห็ดปวกขึ้นครับจังได้ปีนี้ก็ขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนี่มันขึ้นใหม่ๆคุณ ขึ้นมาว่านี่นะครับนี่ป่ะนี่ครับ แต่เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นปีนี้ครับผม จังได้ปีนี้ได้เก็บแน่นอนครับมองนี่ยังได้ล้านเปอร์เซ็นต์จะว่าเขาจะได้มาเก็บก่อนบ่แค่นั้นเองครับแต่ว่าพื้นที่กว้างขนาดเลยถ้าทำมันขึ้นเนี่ยโอ้พี่น้อง 3-4 กิโล5 กิโลบอยู่ก็มองนี่ครับผมเนี่ยนี่ลักษณะมันจะขึ้นหอดนี่นะครับนี่ครับแม่นปุ่นหอดต้นไม้ฝั่งปุ่นครับผมอ้อมปุ่นเนี่ยดินแดงๆแม่เหมือนครับผมนี่ลงหอดนี่เลย นี่ครับลงหอดนี่ครับผมมันขึ้นนี่หอดนี่ครับผม อันนี้ก็หามุมมั่วไปครับเด้อ หามุมมั่วนะครับมือนี่แบบไปมุมมั่วนะครับนี่มันสิได้บ่ได้ก็ถาเบิ้งน้ำกันไปดูน้ำกันครับผม ไปเบิ้งต่อครับผมเผื่อมันมีเนาะ มาพอเห็นอย่างเนาะพี่น้องแบบนี้ขึ้นในเศษไม้เก่าเลย คล้ายๆเห็ดเศรษฐีเนาะ นี่ก็บ่แน่ใจพี่น้องมีดอกเดียว นี่ครับผม โอเคผม ตอนนี้ผมก็มาหาเห็ดแบบบ่มีจุดหมายเลยครับเดี๋ยวผมมาหาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมเปลี่ยนดอยไปแล้วครับผม นี่ปลูกแบบนี้พี่น้องเห็ดโคนมันเห็ดโคนแบบนั้นมันจะขึ้นไกลๆแถวๆนี้ แต่ว่าบ่มีจุดหมายครับผมตอนนี้ก็หาไปเรื่อยเลยครับนี่ เปลี่ยนภูเขาไปดอยหนึงแล้วห่างกันประมาณ2 กิโลมาปีดอยหนึง ผมก็ย่างหาแบบนี้ครับผม ใจก็อยากให้มันเต็ม อีกจะให้มันเต็มตะกร้าได้บ่เนาะอีพี่เหนียวครับผม ยังเหนื่อยครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อข้างหน้าว่ามันจะมีบ่พยายามหาเรื่อยไปหน่อยตอนช่วงนี้ ถ้ามันขึ้นมันก็จะขึ้นตามกันเนาะพยายามไปหลายๆดอย อัน EP นี้ผมมาเก็บอีกดอยหนึงนะครับ EP ก่อนนั้นนี่มาอยู่อีกดอยหนึง เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ้งตอนนี้อยู่อีกดอยหนึงแล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมก็กลับมาฮอนบ้านแล้วครับผมส่วน ว่าจะตามหาผมไปหลายดอยครับผมอยู่ได้ซ้ำเก่าอยู่ได้แกงเดียวนะพี่น้องนี่ได้ซ้ำนี่แหละได้จุ่มอยู่ที่อยู่ในกลางถนนนั่นแหละอีพีนี้ ผมก็ไปหาหลายดอยแล้วครับไปหาหลายดอยแล้วไปมุ่นหาตำปลาเลยพี่น้อง คือก็บ่เห็นพี่น้องมันหายากพี่น้องนี่พันบ่ฮู้มอนมองไม่ดีอันนี้ก็ไปพ้อแบบบังเอิญซื่อๆเลยก่อนหน้านี้ก็ไปพ้อแบบบังเอิญคือเก่าคือบ่ได้ไปแบบว่า ไปยังหาบังเอิญพ้อซื่อนะอันนี้ก็บังเอิญไปหาพ้อซื่อคันเราไปเจอกลางถนนเนาะ ผมไปหา6ดอยแล้ว6ภูเขาอ่ะพี่น้องจนกลับมาค่ำเนี่ยบ่าย 3มาแล้วกว่านั่นนะ ก็จนเห็นนี่บานกว่าเดิมพี่น้องจนเห็นนี่มันบานกว่าเดิมเลยมันแบนแล้ว โอเคครับผมยังไงก็ฝากให้กำลังใจนะครับเด้อนี่แต่แกงหนึ่งครับผม ครับผม ขอบคุณที่ให้กำลังใจครับผม นี่ครับก็นี่เอาซ้ำนี่ครับผม จะได้ขอบคุณหลายที่ให้กำลังใจและกดติดตาม Subscribe ให้ครับเนาะจบแค่นี้คลิปนี้ครับผมสั้นๆเลยแหละบ่มีหยังบ่ได้หลายกว่านี้แล้ว <laughs> ได้แกงหนึ่งคือว่าได้แกงหนึ่งนะนี่ โอเคครับผม เนาะ จบกับภาพงามๆผมฝนตกคือเก่านี่นะครับฝนตกตลอดครับผมบ้านผมเนี่ย นี่ครับ ตลอดนี่ตะไคร่ครับงานขนาดเลย โอเคครับผม